ภิกษุสันดานกา ถึงแม้ในปัจจุบันเราจะได้พบเจอกับพระจำพวกทุศีลที่ใช้ผ้าเหลืองนั้นทำมาหากินประกอบอาชีพมากมาย ซ้ำยังก่อเรื่องราวที่เสื่อมเสียให้กับวงการพุทธศาสนา แต่ในครั้งเมื่อพุทธกาลก็ได้มีพระประเภทนี้อยู่ก่อนแล้ว โดยพระพุทธเจ้าท่านได้ตำหนิติเตียนพระภิกษุเหล่านี้ ซึ่งทำตัวออกนอกลู่นอกทางตามหลักพุทธศาสนาอยู่บ่อยครั้ง โดยท่านมักจะใช้คำพูดเปรียบเปรย อย่างเช่นคำว่า ผู้จมมิดในหลุมครูด ซ่อนดาบในจีวร ยาพิษในโลกา และสันดานกาเป็นต้น คำตำหนิติเตียนเหล่านี้ ส่วนใหญ่ก็ใช้เรียกเหล่าภิกษุที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา แต่กลับทำตนเป็นมารศาสนาเสียเอง คอยเกาะกิน ดูดเลือดดูดเนื้อ และทำลายพุทธศาสนา โดยการกระทำที่ทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย เช่นพระภิกษุที่ไม่ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอน บวชพระเพื่อความสบาย จะได้ไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องทำมาหากิน และประกอบอาชีพใดๆ เพื่อที่จะได้กอบโกยผลประโยชน์จำนวนมหาศาลจากการบวชพระภิกษุ พระภิกษุที่หลงไหลมั่วสีกาทางโลก หรือแม้แต่พระภิกษุที่อวดอุตริวิชา หรือแสดงพลังอำนาจอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์วิชาอาคมต่างๆ ที่ไม่ใช่หลักพุทธ บางรูปนั้นถึงขั้นที่จะสอนหลักธรรมคำสอนที่บัญญัติกันขึ้นมาเอง หรือแม้แต่คำสอนของหลักศาสนาหรือลัทธิอื่นเลยก็มี และนี่ก็คือเรื่องราวของพระรูปหนึ่งที่ประพฤติตัวเยี่ยงภิกษุสันดานกา เรื่องราวเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่ง วัดแห่งนี้เป็นวัดขนาดกลาง ไม่ใหญ่แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะเล็กมาก โดยปกติแล้วที่วัดแห่งนี้ก็มีชื่อเสียงเรื่องเครื่องรางของขลัง วิชาอาคมและคุณไสยต่างๆ ทำให้วัดแห่งนี้ต่างก็มีลูกศิษย์ลูกหาหลั่งไหลกันมาเป็นจำนวนมากไม่ขาดสาย โดยเฉพาะ people ที่เป็นสายมูเตลู ซึ่งส่วนมากก็ไม่ได้เข้ามาที่วัดแห่งนี้ เพื่อทำบุญทำทาน หรือฝึกจิตสมาธิให้จิตใจสงบแต่อย่างใด ส่วนมากพวกชาว people ที่เข้ามานี้นั้น ต่างก็พากันเข้ามา เพื่อบูชาหรือเช่าวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังต่างๆ หรือแก้กรรมอาบน้ำมนต์ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งเหล่านี้ พระที่อยู่ภายในวัดแห่งนี้ ยึดตามหลักศาสนาใดกันแน่ เมื่อไม่กี่ปีมานี้ มีพระรูปหนึ่งได้เข้ามาบวชที่วัดแห่งนี้ ซึ่งก็บวชอยู่ราวๆ5 พรรษาแล้ว พระรูปนี้นั้น ในอดีตเคยเป็นร่างทรงที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก เขามีลูกศิษย์ลูกหาค่อนข้างเยอะ แล้วเมื่อได้เข้ามาบวชเป็นพระ ก็ยิ่งทำให้ยิ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมากยิ่งขึ้น เพราะในตอนนี้ นอกจากเหล่าลูกศิษย์ลูกหาในตอนที่เป็นร่างทรงแล้ว ก็ยังมีชาวบ้านที่นับถือพราหมณ์ ถือผีและชาวพุทธที่นับถือแนวนั้นอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นชาวพุทโธเรียนสายงมงายที่เชื่อถือเรื่องไสยศาสตร์มานับถือเพิ่มจำนวนมากเข้าไปอีก จึงทำให้พระรูปนี้นั้นโด่งดังมากยิ่งขึ้น โดยพระรูปนี้มีชื่อเสียงเรียงนามว่าหลวงพี่ไก่ แต่หลวงพี่ไก่นั้นก็ได้สถาปนาตนเอง และบอกกับชาวบ้านให้เรียกตนว่า พระอาจารย์ไก่ เนื่องจากที่ว่าในไม่กี่ปีมานี้ พระอาจารย์ไก่นั้นเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมามาก การทำพิธีแก้กรรม เสริมดวง เสริมสิริมงคล และจัดจำหน่ายเช่าบูชาวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังต่างๆ มีหนำซ้ำหลวงพี่ไก่ยังเดินสายออกไปปลุกเสกวัตถุมงคลตามสถานที่ต่างๆอีกด้วย พฤติกรรมของพระอาจารย์ไก่ เริ่มทำให้มีชาวพุทธโธเลียนที่ศึกษาหลักธรรมคำสอนอย่างจริงจัง ตามหลักพุทธศาสนาเริ่มไม่พอใจ เพราะสิ่งที่พระอาจารย์ไก่ทำนั้น มันเข้าข่ายพระอลัชชี หรือพระนอกรีตในหลักพุทธศาสนา ทิดแพนคือทิดเพิ่งสึกใหม่ หลังจากที่บวชมาแล้วรวม10 พรรษา เหตุผลที่ต้องสึกออกมานี้ ก็เพราะต้องกลับมาดูแลพ่อแม่ที่กำลังป่วย ทิดแพนนั้นได้เห็นวัดใกล้บ้านมี people ศาสนศิษย์เข้าออกวัดอยู่เป็นจำนวนมาก เขาจึงได้เกิดความสงสัยว่าทำไมวัดแห่งนี้จึงมี people แห่กันเข้ามาทำบุญอยู่เป็นจำนวนมากกันนะ ทิดแพนจึงได้ลองเข้าไปทำบุญที่วัดแห่งนี้ดู ซึ่งก็เป็นไปตามที่ทิดแพนคาด พระที่วัดแห่งนี้ ไม่ได้ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนเลยแม้แต่น้อย แต่กลับเน้นในเรื่องเหนือธรรมชาติที่งมงายและไสยศาสตร์มนต์ดำ เรื่องการแก้กรรมเสริมสิริมงคลและการดูดวง นั่น ไม่ใช่หลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนา วัดแห่งนี้มีขึ้นเพื่อลาภสักการะเท่านั้น ทิดแพนได้แต่ส่ายหน้าและรู้สึกหมดหวังกับวงการพุทธศาสนา เขาไม่คิดเลยว่า ในยุคสมัยปัจจุบันเช่นนี้ จะยังมีพระอารัชชีนอกรีตแบบนี้อยู่อีก หนำซ้ำ ยังคงมีผู้คนหลงงมงาย เชื่อหลักธรรมคำสอนแบบผิดๆที่ไม่ใช่หลักพุทธ ทิดแพลนต้องการที่จะเปิดโปงเรื่องราวดังกล่าวนี้ เขา จึงได้บุกเข้าไปหาพระอาจารย์ไก่ และได้ด่าทอต่อว่าพระอาจารย์ไก่ ที่ไม่ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา แต่คำตอบ ที่ทิดแพนได้รับจากพระอาจารย์ไก่นั้น ทำให้ทิดแพน ถึงกับอึ้งเข้าไปอีกเพราะทิดแพนนั้นได้คำตอบกลับมาว่า
กู นี่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธโว้ยไอ้ควาย กูนับถือฤาษี มึงนี่ไม่รู้จักกู มึงอ่ะต้องไปศึกษาประวัติของกูให้ดีซะก่อนโว้ย กูมาบวชเนี่ยกูนี่ไม่ได้อยากจะบวชนะเว้ยเฮ้ย กูมาบวชแก้กรรมเฉยๆมึงนี่อย่าได้มาเสือกเรื่องชีวิตของกู อย่ามาขัดลาภของกู กูรวยวัดก็เจริญ มึงมีปัญญาทำให้วัดเจริญแบบกูไหมล่ะฮะ มึงทำไม่ได้อย่างกูเนี่ยมึงก็เงียบปากไปอย่าได้มาเสือก เอาญาติโยมทั้งหลาย ไอเนี่ยมันมาหาเรื่องพระอาจารย์ มาหาถึงที่แบบนี้เลยมาลูบคมพระอาจารย์ชัดๆเลยนะเนี่ยเอาพวกโยมเอาทัวร์ไปลงมันด่วนจัดไป
พูดจบ เหล่าลูกศิษย์ผู้บ้าคลั่งก็มีอารมณ์ที่เดือดดาลและได้นำขบวนทัวร์มือเท้าประเคนเข้าใส่ทิดแพลนอย่างไม่ยั้งโดยไม่มีความปราณีพร้อมกับเสียงร้องก่นด่าทิดแพนระงมไปจนทั่ว
ไสหัวออกจากวัดไปไอ้มารศาสนา
หลังจากที่ทิดแพนโดนทัวร์รุมสกรรมจนน่วมแล้ว ร่างของเขาก็ถูกนำมาโยนทิ้งไว้แถวแถวข้างประตูวัด จนมีคนมาพบทิดแพนและนำไปส่งที่โรงพยาบาล แม้ว่าทิดแผนจะพูดถึงเรื่องหลักธรรมคำสอนที่เป็นพุทธแท้ แต่เหล่าชาวพุทธเหล่านั้นกลับมองว่า มันไม่ใช่และมันไม่น่าเชื่อถือ กลับกัน คนเหล่านี้กลับมองว่าร่างทรงฤาษีชีพราหมณ์นั้นถือเป็นพุทธแท้ๆที่ควรจะนับถือตามหลักคำสอนของพระอาจารย์ไก่ ทิดแผนได้แต่จนปัญญาและช้ำใจ เขานั้น ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือพระพุทธศาสนาได้เลย พระอาจารย์ไก่ ยังคงดำเนินกิจการของตนเองต่อไป และยังคงพร่ำสอนความเชื่อแบบผิดๆนี้ต่อไป เยี่ยงพระอรัชชี หรือเหล่าภิกษุสันดานกา เพราะตราบใดที่ยังคงมีชาวบ้านงมงายเหล่านี้หลงเชื่อ พระแบบพระอาจารย์ไก่ผู้นี้ ก็ยังคงมีอยู่ต่อไป ไม่เสื่อมคลายตลอดกาล ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ